ครับผม โอ้วันนี้มา ฝั่งนี้เลยครับ มาดูคาโต้ เวิร์กตัวนี้เลยครับ คาโต้ พอดีทีมงาน FC ฝั่งนี้นะครับ ทางอำเภอ เขาวง นะครับแจ้งไปว่า ซื้อรถคันนี้มาแล้วก็ ตัวเดิน ซีกนี้นะครับเบา ไม่อยากจะเลี้ยว แล้วก็เวลาสวิงครับ สวิงซ้ายขวานี่มีเสียงเคกตึกตักตึกตักตึกตัก เสียงกระแทกนะครับ เลยเข้ามาดูหน่อยว่างั้นนะ มาถึงก็ทำการวัด pressure ดูแล้วครับ สัญญาณวัด pressure ก็อยู่ตรงนี้นะครับ ปั๊มของเขานี่ก็ตระกูลนี่แหละครับ K3V สากลทั่วไป เครื่องก็ตัวนี้แหละครับเหมือนรถโกเบมิตซูบิชิ อันนี้ก็แพ control เขา ก็ทำการวัดแล้วครับ จับสัญญาณ pilot แล้วก็สัญญาณปั๊มไฮดรอลิก2ตำแหน่งนี้นะครับ ก็พบว่าตัวที่คุมฝั่งซ้ายนี่นะครับ แรงดัน ตัดไปที่ 3,000 psi ครับ 3,000 psi ก็เลยทำให้ ไม่อยากเลี้ยวเลยครับปั๊มลูกงอกเนี่ย ก็เลยทำการปรับแต่ง regulator ตัวนี้เข้าไปรอบหนึ่งครับ โอเคเลย pressure ก็แตะขึ้นมาที่ 4,000 psi ก็ถือว่าเลี้ยวได้ขึ้นดีขึ้นแล้วครับ จบปัญหาเรื่องเลี้ยวแล้วก็ pressure ไม่ถึง อันนี้ก็มาดูไอ้ตัวที่ สวิงเคกดังป๊อกป๊อกนี่แหละครับ นี่ฮะก็เลยเปิดดู โอ้โห ไม่มีจระบีเลยครับ นี่ฮะ จระบีหาย ไม่ป๊อกป๊อกก็ไม่ได้แล้วครับ จระบีหายไปเลย แล้วก็น้ำมันเฟืองนะครับน้ำเฟืองที่เติมเอาชุด เฟืองทดเนี่ยน้ำมันเฟืองก็หายไปอีก เลยทำการถอดออกมานะครับนี่ครับสภาพที่เห็น แล้วแต่เฟืองล้วนๆ ไม่เคกป๊อกๆก็ไม่ได้แล้วครับเนี่ย ตึกตักตึกตักตึกตักนะฮะ ก็ไม่มีอะไรครับมันเหมือนเดิมนะครับถอด ส่งลงกลึง จัดการอัด ทำคอทำเพลาทำบ่าลูกปืนอะไรใหม่ แล้วก็ไอ้ตรงนี้ครับ ซีลหัวใจนี่ก็น้ำมันรั่วลงข้างล่างเยอะ ก็เลยถือโอกาสถอดออกมาพร้อมกัน นะ เป็นอันว่างาน ภารกิจในการรื้อวันนี้ จริงๆอย่ามาชี้เป้านะครับ ที่ไหนได้ช่างไม่มีครับก็ต้องถอดกันเอง โอเค พอดีเสียซื้อมาใหม่ด้วยนะครับ คาโต้ บอกว่า เวลารถเนี่ยฮะ รถโม่ติดต้องคอยจ้าง แมคโครไปดึงอยู่เรื่อยหมดเงินไปแสนกว่าบาทแล้วบอกปีกาย ปีนี้เสียบอกซื้อเองเลย <laughs> จุดประสงค์ซื้อเอาไว้ดึงครับ เอาไว้ดึงเวลารถติด นะฮะ ก็วัด pressure ทุกระบบแล้วครับ ปรับแต่งระบบไฮดรอลิกก็ถือว่าผ่านไป ก็จะเหลือแต่ระบบ เอวนี่แหละครับ พอดีเสียก็ บอกงานยุ่งเหลือเกิน บอกพ่ออย่าหันเอาไปส่งโรงกลึงให้หน่อยครับ คงต้องเอาไปเข้าร้อยเอ็ดนั่นแหละครับกลับร้อยเอ็ด ตัวนี้เขาจะทรงนี้นะครับน้ำมันเนี่ยไม่อยู่เลย นี่ฮะ เดี๋ยวก็จะไปให้โรงกลึงอัดแล้วก็ดูดิ มันอะไรหลวมบ้าง มีปัญหาตรงไหนบ้าง อันนี้ก็จะเป็น ซีลหัวใจของเขา อันนี้ก็กรอบไปเลยครับหักไปแล้ว ไอตัวสุดท้ายนี่กรอบ ไม่รั่วก็อยู่ไม่ได้แล้วครับกรอบไปเลย อ่ะ หัก เนิ่นนานซะเหลือเกินแล้วมั้ง ผลพวงเลยครับเนี่ย ผลพวงเกิดจากการไม่มีน้ำมัน ชั้นบนนี่ฮะไปแล้วเนี่ย นี่ครับหลวมจัดเลยครับ นี่ฮะของใครที่เติมแบบน้ำมันก็จะมีผลในตรงนี้แล้วก็เฟืองตรงที่ขบกันตรงนี้กัน นี่ครับ แหลมไปเลย ฮะ ฟันแหลมไปละ ขาดน้ำมันขาดแคลน น้ำมัน <laughs> เอา เดี๋ยวเสียจัดการซื้อใหม่ดีกว่า เตรียมพร้อมสำหรับออกงาน หลักๆก็มีตรงนี้แหละครับนี่ เคก็เพราะนี่ เล่นไม่มีจระบีก็ล่อไปบินแล้ว อันนี้ก็จะเสริมพลังในการเลี้ยวขึ้นมาอีกเปลี่ยนซีลหัวใจ นะครับตอนนี้ก็คงต้องซื้อใหม่ สำหรับตัวเจ้าคาโต้ตัวนี้ วันนี้ก็มาไกลครับ มาแถวโซนมุกดาหารเรานี่แหละครับ โอ้โหนี่วิว ภูเขาล้อมรอบครับ สวยงามครับคาโต้ตัวนี้ โอลิงมันจะอยู่ข้างในนี่เจ้านาย นี่เอาเหล็กแหลมมางัดเอาเนี่ย นี่ อยู่ในเสื้อมันเลย เนี่ยโอลิงในนี้ นั่นแหละ งัดมันออกมาดูดิ ทำไมมันรั่วไปเป็นตัวอย่าง ระบบไฮดรอลิกก็คงต้องปล่อยแค่นี้ก่อนแล้วครับ แต่สภาพน้ำมันนี่ก็ดูไม่จืดเลย อันนี้ต้องล้างระบบใหม่ละ น้ำมันไม่ค่อยสวยแล้วครับ ไม่ค่อยดีไม่ค่อยดี ก็ งานชี้เป้าตัวนี้